โอ้โห เต็มหัวเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ริมแม่น้ำเขื่อนเพื่อนจ๋าที่ไร่กระหลงรีสอร์ทเราเองจ้าเพื่อนๆจ๋า เป็นไง นี่ไง วันนี้เราจะพาเพื่อนมาชมบรรยากาศชิลๆเด้อเพื่อนๆ แล้วก็วันนี้เราจะกินยำปลากระป๋องเพื่อนจ๋า สิกินยำปลากระป๋องเพื่อน นี่นะจ๊ะบรรยากาศ น้ำมันน้ำมันลดแล้วเพื่อนๆจ้า น้ำลดแล้วจ้า น้ำลดแล้วจ้า บรรยากาศดีเนาะ จะมานั่งกินตรงเนี้ย โอเคไหม แต่ว่า แดดมันยังไม่หยุดเลยแดดมันยังไม่ร่มเลยเพื่อนๆก็จะนั่งกินมุมเนี้ย เป็นไง เห็นไหม เห็นน้ำเขื่อนไหม เห็นน้ำเขื่อนบ้างเพื่อนๆ นั่งกินตรงนี้ บรรยากาศชิวๆนะเพื่อนๆเนาะ หันหน้าใส่แดด โอเค เรือก็กำลัง มาปักเบ็ดเพื่อนๆจ้า มีคนมาปักเบ็ดด้วย บรรยากาศ อันนี้ต้นอะไร ต้นบัวอะไรเหมือนเหมือนเหมือน เหมือนอันนี้มากเลยนะ เหมือนใบบัวมากเลยอะสวยเนาะเห็นไหมสวยไหม สวยสวยธรรมชาติมากเลยเพื่อนๆดูดิลายนางสวยมากเลยนะ เห็นไหมเห็นบ่ ลายสวยมากเลย กุ้งกระลายเพื่อนจ้าแต่ว่าตอนนี้มันแห้งแล้ว แห้งแล้วไปหาเขาซิดเบ็ด ตก ติดตำลึก ไป เดี๋ยวเราจะมากินยำปลากระป๋องกันคลุกตรงนี้เลยเพื่อนๆจ้า เพราะว่า มันไม่มีที่รองนะเพื่อนๆมา บรรยากาศทำเคลื่อน ได้ไหม แสงได้บ่ แสงได้ไหม เดี๋ยวขออนุญาตใส่เสื้อก่อนเด้อเพื่อนๆใส่เสื้อก่อนนะ ใส่เสื้อก่อน โอเค โอเค เสร็จแล้วจ้า มาทีนี้เราก็จะกินยำปลากระป๋องกันเพื่อน กินกันยังไงทีเนี้ย อุปกรณ์ อุปกรณ์การแสดงผักเพื่อนจ้า อืม ไม่มีที่วางอ่ะ ทำไงดี มีเครื่อง มีเครื่องมาละ เดี๋ยวกัน นี่คือปลากระป๋อง เอากล่องงุ้มหนาลงก่อน เห็นไหม เห็นตรงนี้เด้อ เห็นอยู่ปะ เราจะทำแบบบ้านๆเพื่อนๆจ้าแบบกินแบบลูกถุงลูกถุงด้วย ปลากระป๋อง เอ้ามีเชือกด้วย ปลากระป๋อง อุ้ย อุ้ย อะนั่นเห็นไหม เปิดไม่ได้เลย โอ้ย เพื่อนจ้ามาสองกระป๋อง ตายสิ โอ้ย ทำไงทีเนี้ย ดูอีป๋องนี้นะเปิดได้เปล่า ลุ้นกัน ชอบเอออันนี้ได้ไว้เฮ้ มา อืม อ่ะ <laughs> มูหลาน สองกระป๋องเพื่อน เดี๋ยวเก็บ ว้า ไงเนี่ย ว้า มันกระเด็นอ่ะมันต้องย้ายมุมแล้วเนี่ย ไปล้างมือก่อน ว้ายไปแล้ว เต็มหัวเลย เต็มหัวขึ้นเลยอ่ะ ไปแล้ว ขาวกรุบเลยอ่ะ ยังไงเนี่ย อ้าย คุณพ่อเดือดน้ำ เลอะเลอะเสื้อเลย มันมันลำบากอย่างเงี้ยล่ะ ไหนล่ะเครื่องฉันอยู่ไหน จะโอ้ย มุนอุยปุยอีกแล้ว พูดไป อุ้ย ผักเยอะจังอ่ะ ผักเยอะจังล่ะ อุ้ยมีมะนาวด้วย บักนาวคน ช้อนอยู่ไหน ช้อนอยู่นี่ เป็นไงล่ะ โอ้โหยำปลากระป๋อง มีน้ำเคลื่อนเพื่อนจ้า ใส่นี่ก่อน ใส่มะนาวลงไป ปลากระป๋องส่งสีหัวเพื่อนๆปลากระป๋องกระเด็นสีหัว โอ้ยตายแล้ว กินยังไงเนี่ยกินไป มีสามชิ้นไม่ใช่เหรอมะนาวมันมีแค่นี้ อ้าย อือหือ อือหือ ว้าว แซ่บเลือด อร่อยอ่ะ อืม หัวก็เลือดปลากระป๋องเพื่อน นี่ เอาไป มา ทีนี้จะกินให้ดู เพื่อนจ้าถือเอาเด้อ ถือเอา ถือกิน เพราะว่า มันไม่มีโต๊ะ อืม อืม เป็นบรรยากาศ อืม มะเขือ มีตะไคร้ มีตะไคร้หอมแดง มะเขือเทศ ใบมะกรูด ไม่ได้ขาดเปรี้ยว ยำปลากระป๋องเหมือนละ เปลี่ยนมุม มีเม่นปลากระถินด้วย เบื่อจ้ะ หัวเม่นแต่ปลากระป๋อง เดี๋ยวไปตรงนู้น ชับ ตั้งกล้องตรงนี้ เป็นบรรยากาศ อืม อืม แซ่บ กินในน้ำกัน บรรยากาศ กระป๋อง อืม เครื่องเยอะ อืม กินปลากระป๋องในน้ำ ได้ฟิล อืม เครื่องเยอะมากเลย อืม อะไรอ่ะ ปลาป่ะ วู้ ปลาตัวใหญ่มากอ่ะ ปลาตัวเบ้อเร่อเลย มาอิ่มแล้วเพื่อนจ้าหมดแล้วจ้าเหลือแต่เครื่องมันเด้อเนี่ยปลากระป๋องหมดแล้ว หมดละเหลือแต่เครื่องมัน เป็นไง อ้าว หงาปักดัก หงาปักดัก หมดแล้วเนี่ย โอ้โห ปลาเหรอ ปลาหรือจระเข้ หมดแล้วซูซี่ไม่มีแล้ว โอเคค่ะเพื่อนจ๋า หมดแล้วหมดแล้วเด้อหมดแต่เครื่องมัน ถ้าเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะคลิปยำปลากระป๋องแบบว่าริมแม่น้ำเขื่อนเด้อชิวๆสบายๆเพื่อนจ๋า ถ้าชอบเพื่อนๆฝากกดไลค์ให้กดแชร์แล้วกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยค่ะเพื่อนจ๋าโอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ว้าว